ค่ะ และในข้อที่ 2 นะคะ It is getting so dark นะคะ I จุดจุด go home อ่ะ น้องๆ อาจจะไม่จำเป็นต้องแปลทั้งประโยคนะคะ น้องเห็นอะไรคะ so dark ก็คือมันมืดนะคะ มันมืด มันมืดแล้วเนี่ยนะคะ ฉันทำไม กลับบ้าน แล้วจุดๆเหลือบดู choice ค่ะน้องๆ choice เนี่ย have would had had better ซึ่งเป็นเรื่องของ modal verb หรือกริยาช่วยนะคะ และกริยาช่วยตัวไหนเอาไปเติมให้เหมาะสมนะคะ น้องๆก็ไปดู มันมืด แล้วเราก็ต้องทำไมล่ะ ฉันควรจะกลับบ้านถูกไหมดังนั้นน้องแปลทีละ choice กันก็ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันแปลไม่ยากนะคะ น้องก็แปลนิดนึงนะคะ have แปลว่ามี would แปลว่าจะ had ก็แปลว่ามีนะคะ had เป็นรูปอดีตของ have นะคะ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่ามีความหมายเหมือนกันในข้อเดียวกันใน2 choice เนี่ย มันไม่มีทางเลยค่ะ ที่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะส่วนคำว่า had better had better ตรงนี้แปลว่า ควรจะนะคะ had better แปลว่าควรจะ ดังนั้นในข้อนี้ modal verb ที่เหมาะสมมากที่สุดนะคะสำหรับประโยคในข้อนี้ It is getting so dark I had better go home นะคะก็คือมันมืดและฉันควรจะกลับบ้านเนาะอันนี้ก็สามารถเอาไปเติมได้เลย อันนี้ไม่ยากนะคะ แปล modal verb ก็เอาไปเติมให้เหมาะสมนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ และในข้อนี้ก็เป็นเรื่อง modal verb เช่นเดียวกันนะคะ It's so cloudy มันมีเมฆมาก I think it's จุด rain มันมืดและฉันคิดว่า เอ้ยโทษที มันมีเมฆมากเลยอะ่ะ ฉันคิดว่ามันทำไม ฝนกำลังจะตกถูกไหม ดังนั้นน้องคะตรงนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่คาดคะเนว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตถูกไหม แต่น้องๆสังเกตดูดีๆค่ะ ตรงนี้คือ is เนี่ยเป็น subject และ is ตรงเนี้ยมันเป็น verb อยู่แล้วถูกไหม และน้องๆต้องสังเกตให้ดีๆ ถ้า is ตรงนี้เป็น verb ข้อที่ตามมาเนี่ยนะคะ will would was เนี่ยมันก็เป็น verb ถูกไหม ในประโยคภาษาอังกฤษบอกว่าถ้า verb ซ้อน verb เนี่ย verb หลักซ้อน verb หลักเนี่ยจะไม่ได้นะคะ จะผิดหลักทันที ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ก็สามารถตัด choice ทิ้งไปได้เลยนะคะ will would was เนี่ยเป็น modal verb และก็เป็น verb อยู่แล้วถูกไหม ดังนั้นไม่มีทางที่จะเป็น verb ซ้อน verb ได้เนาะ แต่ทีนี้มันก็มีเหลือเพียงข้อเดียวนะคะ ก็คือ it is going to rain ซึ่งโครงสร้างที่บอกว่า Be going to แล้วก็บวกด้วย verb 1เนี่ยนะคะ เป็นโครงสร้างของมันอยู่แล้วค่ะนะคะ verb to be แล้วก็ตามด้วย going to แล้วก็บวก verb 1เนี่ย ก็คือเหมือนในประโยคข้อนี้นะคะ It's going to rain ก็แปลว่า ฝนกำลังจะตกนะคะ ซึ่ง going to เนี่ยแปลว่า กำลังจะนะคะอันนี้ก็เป็นโครงสร้างที่บอกเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกอันนึงนะคะ ก็ใช้คล้ายๆกับ will นั่นเอง แต่ข้อนี้ใช้ will ไม่ได้เพราะว่าน้องเห็น is ถูกไหม is ข้อนี้เป็น verb อยู่แล้ว will ก็เป็น verb ก็ verb ซ้อน verb ไม่ได้อย่างที่ครูออยบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ดังนั้นข้อนี้ที่ถูกต้องนะคะก็คือ It's going to rain นั่นเองก็คือฉันคิดว่าฝนกำลังจะตกนะคะ